เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะนะครับ ทั้งสองคันนี้หล่อทั้งคู่เลยนะฮะนะครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาให้รถมา2คันนะฮะนะครับ รุ่นเดียวกันนะฮะครับสีเดียวกัน ใครอยากหาแคมรี่โฉมปัจจุบันนะฮะ มาหยุดดูคันนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับ แคมรี่ปี 19 เครื่อง 2,000 เบนซิน 2.0G เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะนะครับ ทั้งสองคันนี้หล่อทั้งคู่เลยนะฮะนะครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับ เป็นรถผู้บริหารนะฮะรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะรับรองว่ารถสวยมากนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะครับ เพื่อนๆครับ คันขวามือของผมนะฮะเดี๋ยวบอกให้ดูนะฮะคันขวามือของผมคันนี้นะฮะเลขไมล์ 60,000 กิโล 60,000 กิโลปี 19 คันนี้ 90,000 กิโลปี 19 ปีเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของได้นะฮะสวยอย่างแน่นอนเพื่อนๆฮะ บอกให้ว่าหล่อจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ รถคันนี้ป้ายแดงนะฮะได้คลอดออกมาในราคานะครับ ป้ายแดงคลอดออกมาในราคา 1,455,000 บาท 1,455,000 บาทป้ายแดงนะครับรถปี 19 นะฮะนะครับ วันนี้คันนี้ไมล์ 68,739 กิโล 68,739 กิโลนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะถัวเฉลี่ยแล้วนะฮะปีหนึ่งรถ5ปี ปีหนึ่งวิ่ง 13,700 โล เดือนหนึ่งวิ่ง 1,140 โล 1 วันนะต่อวันวิ่งวันละ38 กิโล วันละ38 กิโลกับเจ้าแคมรี่คันนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับเพื่อนๆครับนะใครหาอยู่ที่มาจับประจองเป็นเจ้าของนะฮะผ่อนเดือนละประมาณ 11,800 กว่าบาท 11,800 กว่าบาท84 งวด 84 งวดนะฮะมีเงินเดือนประมาณ 25,000 มาออกรถคันนี้ได้เลยนะทั้งสองคันนี้เลยนะมีเงินเดือน 25,000 มาออกได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยกริบเลยนะฮะสภาพดี เช่นเคยนะฮะดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมา 20,000 คันแล้ว 30,000 คันแล้วซื้อขายรถมา 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ 100% ในการซื้อรถยนต์มือสอง กับที่รถบ้านคุณชวลิตโชว์รูมนะกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองช่อง Chawalit Car นี้นะครับถ่ายข้างในให้ดูหน่อยนะครับเพื่อนครับ สวยจริงๆนะฮะมาก่อนได้ก่อนคันนี้ 719,000 บาท 719,000 บาทป้ายแดง 5,000 บาทนะฮะถูกกว่าป้ายแดงไป 736,000 บาท ซื้อรถเพียงแค่ 50% ของราคาเองนะครับหายไป 50% นะครับเพื่อนๆฮะ สวยหล่อเท่สีบรอนเงินรักษาง่ายมากๆเลย รักษาง่ายมากๆเลยสีบรอนเงินนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจกันมาตลอดนะครับที่รักกันนะฮะเดือนนี้ขายดีมากๆเลยนะครับจองรถไป30คันแล้วนะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขายปล่อยรถไปประมาณ30ลำแล้วนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณมากๆนะฮะทุกคนที่มั่นใจผมทุกคนที่ไว้ใจผมทุกคนที่นะให้โอกาสเรานะครับเพื่อนๆครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับการขายรถมือสองที่ถูกต้องนะครับที่ชัดเจนนะครับที่ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค นะครับเพื่อนๆครับเราค้าขายแบบตรงไปตรงมาเราไม่ซี้ซั้วกับคุณอย่างแน่นอนนะครับรถดีก็ว่าดีรถคันไหนรับประกันแบบไหนผมรับประกันหมดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆครับ เรารับประกันอะไรบ้างเรารับประกันชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากศูนย์ทะเบียนนะครับรับประกันให้คุณทุกอย่างเลยนะฮะให้เพื่อนๆมีความสุขกับการซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นซื้อไปแล้วนะฮะไม่ต้องทะเลาะกับภรรยาไม่ต้องทะเลาะกับลูกกับเต้านะฮะ มาลองขับก่อนตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วค่อยซื้อนะครับเพื่อนๆครับซื้อที่นี่ท่านจะปลอดภัยมั่นใจ 100% ไม่เป็นข่าวอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนนะครับ โดน DSI มาหาที่บ้านไม่ต้องกลัวว่าเป็นรถย้อมแมวไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเล่มทะเบียนตัวจริงรถทุกคันของเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันสีฟ้านะครับพร้อมโอนให้ทุกคันเราซื้อเงินสดมาทุกคันนะไม่ได้ติดไฟแนนซ์อะไรทั้งสิ้นนะครับให้ท่านปลอดภัยมั่นใจ 100% ให้ท่านครับซื้อรถไปแล้วนอนหลับสบายใจนะฮะซื้อรถไปแล้วสามารถโอนเปลี่ยนมือได้เลยซื้อรถไปแล้วนะครับไปโอนที่ขนส่งกันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวรถคันนี้เพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้สปาเลยยังนั่งหล่อขนาดนี้เลยเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนเลยนะมีที่ดับเพลิงให้ด้วยนะเพื่อนๆฮะนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ หล่อเท่ดูดีมีระดับนะฮะสวยงามเหลือเกินนะฮะนี่เพื่อนๆดูเด็กข้างในโคตรหล่อเลยไม่เคย ชนอย่างแน่นอนสีแห้งๆนะฮะสีแห้งๆ เอาแอปนู้นมาใส่นี่หน่อยสีแห้งๆนะฮะ สวยๆเลยเพื่อนๆฮะนะครับ บอกให้เลยนะฮะว่าคุณซื้อรถกับเราคุณจะมีความสุข สดชื่นตลอดไปนะฮะไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวนะครับเพื่อนๆครับตั้งใจสรรหารถสวยๆคุณภาพเกรด A มีใบรับประกันคุณภาพกล้ารับประกันราคาซื้อคืนให้เพื่อนๆ 100% หากพบเจอว่า ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องก่อใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมใหม่แท้โอนได้ ซื้อสดก็ได้จะซื้อผ่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100% นะครับ ซื้อเงินสดไปโอนที่ขนส่งทันทีเลยนะฮะมีเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าทุกคันเลย ซื้อรถนะครับ ดูเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าเลยนะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินที่ท่านกี่ตารางวาซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงสีฟ้าเลยว่ารถของท่านเลขเครื่องเท่าไหร่เลขตัวถังอะไรนะรถกี่มือแล้วนะทุกอย่างในนั้นจะบอกหมดเลยนะครับมาขอเราดูมาขอเราลองขับมาขออะไรทุกอย่างได้เลยเรายินดีนะครับดูแลให้ท่านอย่างเต็มใจจริงๆเพื่อนๆนะฮะนะครับสวยมาก 719,000 บาทนะครับปี 19 ยางถ่ายยางหน่อยยางปี 23 เลยนะฮะ ยางปี 23 เลยเพื่อนๆใหม่มากนะครับ ยางปี 23 เลยใหม่มากนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะครับผ่อนเดือนละ 11,883 บาทประมาณ 12,000 นะฮะผ่อนเดือนละ 12,000 แล้วกันโดยประมาณแล้วกันนะฮะคร่าวๆนะฮะไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะครับเพื่อนๆฮะมีเงินเดือน 25,000 คนซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะเพื่อนฮะนะสวย ดาวเท่าไหร่ฟรีดาวเลยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 750,000 สบายๆจัดได้ 750,000 สบายๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเพื่อนครับนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเพื่อนฮะ นี่เราสตาร์ทรถไว้ทั้งวันเลยนะฮะเราสตาร์ทรถให้คุณดูนะครับเบาะไฟฟ้าเลยครบเลยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0G นะฮะ เครื่องยนต์ 2,000 นะครับเพื่อนๆฮะสวยหล่อเท่นะครับน่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนฮะนะครับห้องเครื่องก็สวยน็อตไม่เคยขยับเลยเพื่อนๆฮะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะพี่จูนะครับ สวัสดีครับทุกคนเลยนะขอบคุณคุณจูด้วยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเลยนะฮะ ทุกแอปเลยนะฮะทั้งแอปดำแอปขาวแอปเหลืองแอปฟ้าแอปเขียวนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะนะครับ รถสวยๆนะฮะต้องโอนได้รถสวยๆน็อตต้องไม่ขยับ รถสวยๆรูต้องกลบันเรียบรถสวยๆนะเบ้าโช้คต้องไม่มีรอยถอดรอยแกะรอยงับนะครับรถสวยๆนะน็อตยึดฝาโปรงก็ต้องสวยซอกในก็ต้องสวยสีต้องแห้งๆนะครับรถสวยๆตะเข็บต้องเดินตรงเป๊ะๆๆๆๆๆเลยนะฮะนะครับนะสติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบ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  นะครับ รถสวยๆต้องออกใบรับประกันให้คุณได้นะฮะรถสวยๆเครื่องยนต์ต้องเดินเรียบสนิทรถสวยๆต้องมีใบรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอมาย้อมแมวจากคนขายรถสวยๆคนขายก็ต้องใจดีด้วย นะรถสวยๆมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย รถสวยๆเสียงเครื่องก็ต้องเงียบด้วยนะครับเสียงเครื่องต้องเพราะด้วย เครื่องยนต์ VVTi นะครับ IW นะครับ 2,000 cc นะครับTOYOTA Camry 2.0 เครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ ไมล์ 68,000 กิโลแท้ๆนะครับ อัตราเร่งกินน้ำมันอยู่ประมาณนะครับคันนี้อยู่วัน 10 กิโลลิตรนะฮะ9ถึง10 กิโลลิตรนะครับในกรุงเทพนะในกรุงเทพประมาณ9กิโลลิตรต่างจังหวัดก็10ต้นๆนะฮะ10ต้นๆนะ12 13นะฮะพูดความจริงนะไม่หลอกกันนะเพื่อนๆครับนะฮะรถสวยๆต้องโอนได้รถสวยๆต้องรับประกันได้ออกไปรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำให้คุณเลยบุ๊กครบเอกสารครบคู่มือครบออกใบการันตีให้คุณทุกคันเลยนะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกล้ารับประกันราคาซื้อคืนจากเรานะฮะนะครับเครื่องเกียร์นะฮะให้1ปีนะฮะ10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอาคันนี้ต่อไปเลยนะฮะสองคันนี้รุ่นเดียวกันปีเดียวกันยางก็ปี23เลยนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะนะครับได้มา2คันเพื่อนๆครับ รถปี19นะฮะอีก1คันนะคันนี้นะฮะคันนี้ 719,000 บาทคันนี้ถูกกว่านะเพื่อนๆฮะเลขไมล์มากกว่านิดหน่อยนะฮะ รุ่นเดียวกันปีเดียวกันสีเดียวกันนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 92,600 กิโล 92,600 กิโลคันนี้นะฮะรถปี19เช่นกันนะฮะนะครับรถ5ปีรถ5ปีนะครับ ปีหนึ่งวิ่ง 18,500 โล 18,500 โลเดือนหนึ่งวิ่ง 1,540 โล 1,544 โลวันหนึ่งวิ่ง51 กิโล1วัน51กิโลเท่านั้นเองรถคันนี้สวยหล่อเท่เช่นกันราคาถูกกว่าแน่นอนเพราะไมล์น้อยกว่านะครับรถมือสองมันตัดสินกันที่ราคาที่ไมล์รถนะฮะถ้าไมล์เยอะนะครับ ก็ไมล์น้อยราคาแพงกว่าไมล์เยอะราคาถูกกว่า 68,000 โล 719,000 บาท 90,000 กว่ากิโลนะฮะราคาอยู่ที่นะฮะ 600,000 ต่างกัน 30,000 บาท 689,000 บาท 689,000 บาทเพื่อนๆฮะ 689,000 บาทใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะเพื่อนๆฮะ689รับประกันทุกอย่างให้เลยนะฮะชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้ สวมซากสวมทะเบียนนะฮะทุกอย่างเลยรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณ 100% ยางปี 23 นะฮะสภาพภายในใกล้เคียงกันนะฮะเพื่อนๆฮะ นะฮะเป็นรถของผู้บริหารนะครับ ที่รถไฟฟ้ามาหานะเธอนะฮะนะครับเพื่อนๆรถไฟฟ้านะฮะผู้บริหารสูงสุดที่รถไฟฟ้าเป็นผู้บริหารใช้เองเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รับรองว่าเข้าศูนย์ตลอดอย่างแน่นอนนะครับเครื่องดีเกียร์ดีขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะรับประกันให้คุณ1ปีหรือ 10,000 กิโลกับเจ้า Camry 2.0 G นะฮะป้ายแดง 1,455,000 1,455,000 บาทนะครับป้ายแดงนะครับวันนี้รับส่วนลดไปเลยนะครับประมาณ 770,000 บาทเหลือเพียงแค่ 800,000 689,000 บาท 689,000 บาทเท่านั้นเองนะครับน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆนะฮะ689กับ Camry รถซีดานขนาดใหญ่ที่น่าใช้แล้วก็ OR มาตรฐานทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรียกว่า คุ้มค่าเบาราคานะครับเพื่อนๆครับรถมือสองเอื้อมยากเหลือเกินนะฮะล้านเกือบ1.5 ล้าน วันนี้มันลงมานะโอ้โหแทบพื้นดินเลยเพื่อนๆฮะนะครับ เหลือเพียงแค่เพื่อนๆ689,000 บาท 689,000 บาทเอาคันนี้ผมลดให้อีก10,000แล้วกันนะเหลือ 679,000 บาทพอนะครับ เลขไมล์ 92,000 โลนะ679พอครับเพื่อนๆฮะ679ใครอยากได้มาเอาไปเลยนะเพื่อนๆฮะ679,000 ผิวพรรณดีนะฮะทุกอย่างครบเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบผิวพรรณดีนะฮะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับเพื่อนครับ ครับแล้วก็รถไม่มีกระแทกกระทั้นมาแน่นอนนะฮะนะครับรถสวยนะฮะทุกอย่างดีหมดเพื่อนๆครับนะฮะ ครับข้างหลังไม่มีชนอย่างแน่นอนเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะไม่เคยติดแก๊สทั้งคู่นะฮะนะครับเพื่อนครับไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับกับเจ้า 2.0G TOYOTA CAMRY เครื่องเบียนเบนซินล้วนๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ว่า นะครับ สวยแค่ไหนอะไรยังไงยางใหม่ๆปี 23 เลยนะฮะใครหาอยู่รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ สวยหล่อนะครับ ไม่เคยชนอย่างแน่นอนรถสวยๆนะฮะน็อตต้องไม่ขยับรถสวยๆเบ้าโช้คต้องเดิมๆรถสวยๆซอกในต้องสวยต้องไม่เคยถอดรถสวยๆคานหน้า ร่องรอยรูปีกคานหน้าต่างๆต้องเดิมรูกลมแบนเรียบนะฮะรถสวยๆเครื่องยนต์ต้องเดินเรียบๆนะฮะรถสวยๆต้องมีใบรับประกันจากคนขายรถสวยๆนะต้องมาซื้อที่รถบ้านคุณชวลิต รถสวยๆต้องกล้าออกใบรับประกันคุณภาพกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำมานะครับรถสวยๆต้องนะฮะ ต้องรับประกันให้คุณ1 ปี 10,000 กิโลเครื่องเกียร์ให้นะครับให้คุณอย่างแน่นอนนะครับซื้อรถที่เราออกใบการันตีให้คุณอย่างแน่นอนมาฟังเสียงเครื่องรถสวยๆนะครับเครื่องเพราะๆนะครับสภาพดีๆหน่อยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบไหมครับ ฟังต่อดอกหูไหมครับเพื่อนๆ ความถี่เดียวกันไหมครับเพื่อนๆ นะรับประกันให้คุณ1 ปีนะเพื่อนๆ 10,000 กิโลเลยเพื่อนๆ เครื่องเกียร์นะครับเพื่อนๆนะครับสวยมากปี 2019 นะฮะ เราประกาศเลยนะฮะเราต้องการรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์จำนวนมากๆเลยนะครับเพื่อนครับใครต้องการขายรถให้ได้ราคาดีมาหาเราเลยนะฮะเราต้องการรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้ได้ราคาดีนะเพื่อนครับนะครับเพื่อนๆท่านไหนเอารถมาขายเราเรายินดีรับซื้อรถคุณถ้ารถคุณเป็นรถที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมานะครับแล้วก็เลขไมล์แท้ๆขอเลขไมล์ไม่เกิน 150,000 กิโลนะยิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะเราสู้ราคานะครับไม่ว่าคุณจะขายเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับคุณติดไฟแนนซ์อยู่เราจะปิด คันนี้ไม่ใช่รถประมูลนะฮะคันนี้เป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถบริษัทให้กับทาง รถไฟฟ้าเช่านะครับเป็นรถมือเดียวเป็นผู้บริหารเช่านะครับเพื่อนๆครับผมได้มา2คันเท่านั้นเองผมไปเลือกมากับนะฮะรถบริษัทนะครับให้เช่านะครับเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัทนะครับนะฮะรถเช่าเอารถคันนี้ไปให้กับทางนะฮะ รถไฟฟ้านะครับรฟม.ผู้บริหารเช่านะครับเพื่อนๆครับเนี่ยผมไปเช่าผมไปเอาไปมาเองนะเพื่อนผมเป็นเจ้าของโชว์รูม Honda นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เขาบอกคุณเพื่อนรักชวลิตครับไปเอารถมาขายเลยรถล็อตนี้สวยมามากแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนๆไมล์ 60,000 กว่าโลกับ 90,000 กว่าโลนะเพื่อนๆครับนะฮะให้คุณสบายใจนะฮะปลอดภัย 100% นะครับเพื่อนครับ